สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้เราจะมาวัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะนะคะ นี่เราก็เข้ามาแล้วเราก็จะไปถวายสังฆทานกันนะคะ ระหว่างทางเดินไปถวายสังฆทานนี่ก็จะมี พระศรีวลีองค์ใหญ่นะคะ อยู่ข้างซ้ายเนาะ แล้วก็เดินไปอีกหน่อยก็จะมีพระพุทธรูป นะคะ นี่ค่ะตามภาพเลยเนาะ ค่ะ เดินตรงไปเราก็จะไปถวายสังฆทาน เนี่ยค่ะ ถวายสังฆทานนะคะ วัตถุมงคลด้วยเนี่ยค่ะ กราบพระเสร็จแล้วเราก็จะไปถวายสังฆทานนะคะ กราบพระตรงนี้นะคะ เราก็จะไปถวายสังฆทานกันเนี่ยค่ะ เราได้เครื่องสังฆทานมาแล้วนะคะ เราไปถวายสังฆทานกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาถวายสังฆทานกันนะคะ เชิญกัลยาณมิตรทุกท่านร่วมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ ถวายสังฆทาน ถวายผ้าไตรและปัจจัยนะคะ ร่วมรับศีลรับพรร่วมกันนะคะ กรวดน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปบริจาคที่นะคะ บริจาคซื้อที่ หนึ่งร้อยบาท เท่ากับหนึ่งตารางวานะคะ ตารางวาละหนึ่งร้อยบาทนะคะ รับพรมน้ำมนต์ร่วมกันค่ะ รับพรจากพระเสร็จแล้วก็พรมน้ำมนต์ร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ แล้วก็จะมา ซื้อที่กันนะคะ บริจาคเงินซื้อที่หนึ่งร้อยบาท เท่ากับหนึ่งตารางวานะคะ ตารางวาละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะกัลยาณมิตรทุกท่าน สาธุบุญร่วมกันค่ะ เราบริจาคเงินซื้อที่เสร็จแล้วเราก็จะไปกราบสมเด็จพระพุทธจารย์โตกันนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพลังสีนะคะ แล้วก็ หลวงพ่อพระเจ้าโสธร เราก็ได้บริบริจาคที่มาแล้วนะคะ เสร็จไปแล้วก็จะไปกราบพระกันค่ะ ไปบูชาดอกไม้กันนะคะ ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็มีเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีไหว้พระทั้งเจ็ดวันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็มาบูชาดอกไม้กันตรงนี้นะคะ ก็มากราบพระตรงนี้เนาะ กราบสมเด็จพระพุทธจารย์โตพระพลังสีนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นองค์จำลององค์เล็กนะคะ ที่อยู่ในพระวิหารเนาะ ก็ข้างหลังก็จะเป็นองค์จำลององค์ใหญ่นะคะ ที่อยู่กลางแจ้งเนาะ ก็ถ้าใครมีร่มมาก็ดีนะคะ ก็จะก็จะดีหน่อย เพราะว่าอากาศก็จะร้อนนิดนึงช่วงกลางวันนะคะ แดดก็จะจ้านิดนึงนะคะ จะร้อนนิดนึง ถ้าใครมีอุปกรณ์ครบก็คือร่มมีอะไรอย่างนี้มาก็ก็ดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไป พระวิหารหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ นะคะ ข้างๆนี้ก็จะมีการสร้างโบสถ์อยู่เนาะ ก็ยังไม่เสร็จ ตรงนี้ก็จะเป็นพระวิหารหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ องค์จำลององค์เล็ก แล้วก็องค์จำลององค์ใหญ่อยู่ในกลางแจ้งนะคะ อยู่ข้างนอกเนาะ ตรงนี้ค่ะ เข้าไปวิหารหลวงหลวงพ่อพุทธโสธรกันนะคะ นี่เลย เราก็จะมากราบพระด้วยกันนะคะ แล้วก็จะไปห่มผ้าปิดทองนะคะ ร่วมกันปิดทองร่วมกันนะคะ ปิดทองเสร็จปุ๊บเราก็จะไปห่มพระห่มผ้าพระนะคะ ห่มผ้าพระร่วมกันค่ะ ห่มผ้าก็สามารถอธิษฐานได้เลยนะคะ อธิษฐานหรือขออะไรก็ได้เนาะ ที่มันเป็น ที่มันสามารถเป็นไปได้นะคะ เหมือนที่เราไปขอพรที่ไหนก็ตาม ถ้า เราขอได้ก็ ขอได้ในสิ่งที่มันควรจะเป็นไปได้นะคะ บางทีบาง บางท่านเนาะ บางคนเขาก็ไปขอในสิ่งที่มันเป็นไปได้ยากอะค่ะ ก็ขอในสิ่งที่ ควรจะเป็นไปได้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพระโสธรองค์จำลององค์ใหญ่นะคะ อยู่ข้างด้านนอกเนาะ อันนี้ก็จะแดดจ้านิดนึงนะคะ เสร็จปุ๊บพอกราบพระเสร็จปุ๊บไหว้พระเสร็จปุ๊บเราก็จะมา เอ่อ ว่าเอ่อซื้ออาหารปลากันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลา ศาลาที่เขาทำขึ้นใหม่นะคะ ศาลาเจ้าพระยาปทุมธานีนะคะ ที่เขาทำขึ้นใหม่เสร็จปุ๊บเราก็ไปซื้ออาหารปลานะคะ ไปซื้ออาหารปลาเพื่อให้อาหารปลากันค่ะนี่ค่ะ ตรงให้อาหารซื้ออาหารปลาตรงนี้ก็จะมีเป็นถังแล้วก็เป็นเป็นปอนเนาะเนี่ยค่ะ เป็นขนมปังเป็นปอน ได้เสร็จไปแล้วก็ไปหาอาหารปลากันนะคะ ปลาเยอะมากค่ะ มีปลาสวายเต็มเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย และปลาตะเพียนนะคะ ถ้าใครจะให้อาหารปลานะคะ แนะนำนะคะ อย่าให้ใกล้นะคะ เพราะว่ามันเวลามันสะบัดน้ำขึ้นมาค่ะ มันกระเด็นโดนเราหมดเลยค่ะ หรือว่าขึ้นไปตรงเอ่อบนบนศาลานั้นก็ได้ค่ะ โดนลงมาก็ไม่กระเด็นขึ้นนะคะ เพราะมันจะสูงนิดนึง แต่ถ้าตรงบันไดตรงนี้ก็จะใกล้นิดนึง แต่ว่ามันก็มันก็จะเห็นแบบใกล้ๆอะค่ะ มันก็จะโอเคกว่านะคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ส่วนมากก็จะเป็นปลาสวายนะคะ ปลาตะเพียนก็อยู่ข้างล่างก็จะเยอะเหมือนกันนะคะ เรามาให้อาหารปลากันดีกว่าค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ถ้าดูนะคะ โดยดีก็จะมีจังหวะที่ ปลา สะบัดน้ำขึ้นมาข้างบนแล้วก็เด็นโดนเรานะคะ ขนาดอยู่ขั้นบันไดที่สามที่สี่แล้วนะคะเนี่ย แล้วสูงจากปลาเยอะมาก แต่คิดดูว่าปลามันจะสะบัดแรงขนาดไหนนะคะ ถ้าใครจะให้อาหารปลาก็แนะนำนะคะ ว่าขึ้นมาสูงๆก็ได้ค่ะ แล้วก็สะบัดเอ่อโยนแรงๆนะคะ เพื่อที่จะออกโดนน้ำนะคะ ข้างๆก็จะมีนกพิราบเนาะ เราก็สามารถเอาอาหารปลานี่ค่ะ โยนให้นกพิราบแต่ไม่ต้องโยนเยอะนะคะ โยนสามารถโยนให้เลย เพราะว่าเขาก็กินอาหารปลาได้เช่นกันค่ะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาวัดโบสถ์นะคะ วัดเปิดอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็มาไม่ยากค่ะ ตั้ง จี พี เอส มาเลยค่ะ ก็คือถึงสี่แยก สี่แยก ของปทุมธานีนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวามาเนาะ ถ้ามาใครจากมา มาจากรังสิตเนาะ ให้อาหารเสร็จแล้วก็จะเป็นขนมปังต่อนะคะ ช่วงนี้ไหมคะ น้ำกระเด็นใส่เห็นไหมคะ จังหวะที่น้ำกระเด็นแรงมาก คือขนาดอยู่ชั้นที่สาม แล้วก็บันไดไม่ใช่เล็กๆนะคะ บันไดใหญ่มาก กระเด็นแรงมากเลยค่ะ คือปลาเขาแย่งเพื่อจะวน เพื่อจะว่ายวนเข้ามาตรงที่อาหารปลานะคะ เขามีตัวใหญ่ค่ะ เขาก็จะสะบัดแรงนิดนึง เราให้อาหารปลาเสร็จแล้วเราก็จะเอาถังไปคืนนะคะ เราเอาถังไปคืนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นแมวนะคะ ที่เขาร้องตอนที่เราไปถวายสังฆทานนะคะ ร้องเสียงดังมาก เพราะว่าเขาเห็นคนมาถวายสังฆทานเขาเหมือนเขาขาข้างหลังเขาไม่ค่อยดีค่ะ เหมือนเขาเดินไม่ได้ตรงขาข้างหลังเขาต้องเดินขาหน้าสองขานะคะ แล้วก็ พอเราเดินไปใกล้ก็หยุดร้องนะคะเขาหยุดร้องดังมากร้องแบบเหมือนไม่ใช่เสียงแมวอะค่ะ คือแบบร้องดังมาก แต่ว่าคือ เหมือนเขาเหงานะคะเขาเดินไม่ได้แต่เขาอยากมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยู่ในกรงอย่างเงี้ยค่ะโดนขังไว้เพราะว่าถ้าไปไหนก็เดี๋ยวโดนโดนหมากัดหรือโดนรถทับเนาะเพราะว่าเขาจะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาโดนขังพอเราไปเล่นกับเขาเขาก็อ้อนใหญ่เลยค่ะอ้อนใหญ่ถูไถใหญ่เลยร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวใหญ่เลยค่ะ น่ารักดีค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะมีศูนย์อาหารนะคะศูนย์อาหารหรือว่าร้านค้าเล็กๆนะคะก็จะเป็นโซนตลาดที่เป็นร้านตลาดที่ขายของฝากหรือร้านอาหารพวกเกี่ยวกับอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ สามารถซื้อกลับบ้านได้ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้เยอะเหมือนกันนะคะ กับข้าวก็ ราคาไม่แพงค่ะสี่สิบห้า ห้าสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบไม่แพงแล้วก็ ก็รสชาติก็โอเคใช้ได้ค่ะ เราทำบุญเสร็จแล้วเราก็อิ่มอิ่มใจอิ่มกายสบายตัวนะคะแล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็สาธุบุญกับทุกกัลยาณมิตรทุกท่านที่มาร่วมชมวิดีโอคลิปนี้นะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะสาธุค่ะ ก็ใครที่จะมา ที่วัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะก็มาไม่ยากนะคะตั้ง จี พี เอส มาเลย นะคะ วัดก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็จะอากาศบรรยากาศก็โอเคนะคะตอนนี้ก็เหมือนท่านก็ยังปลูกสร้างปลูกสร้างก็ยังไม่เสร็จดีนะคะก็มีบางบางที่ก็ยังปลูกสร้างอยู่นะคะ ก็เรียนเชิญกันในมิตรทุกท่านนะคะเรียนเชิญมาทำบุญที่วัดโบสถ์นะคะถ้าใครอยากมาเนาะอันนี้ก็จะไปเก็บบรรยากาศที่เป็นการแบบไหว้พระทำบุญมาฝากนะคะ ใครที่เยี่ยมชมวิดีโอนี้แล้วคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้นะคะขอบคุณค่ะ